สวัสดีค่ะ จะมาทำการบันทึกรายการค้าของปี 2558 นะคะ วันที่ 14 มกราค่ะ อันนี้จะเป็นโจทย์นะคะ จากนั้นให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปที่โปรแกรม smartbiz All ค่ะ ในที่นี้เราได้เข้าค้างไว้อยู่แล้วนะคะ เมื่อขึ้นมาเป็นหน้านี้ให้เราคลิกไปที่ระบบขายและรับจองสินค้าค่ะ คลิก Workflow ค่ะ คลิก Invoice สินค้าค่ะ คลิก 12 ขายเชื่อค่ะ จากนั้นจะขึ้นมาเป็นหน้าใบส่งของ slash ใบกำกับภาษี slash ใบแจ้งหนี้วงเล็บขาย สาขา 00000 สำนักงานใหญ่ เล่มเอกสาร 0001 ขายเชื่อสินค้า คลิกโอเคค่ะ เมื่อขึ้นมาเป็นหน้านี้นะคะ ให้กด F3 หรือคลิกเพิ่มค่ะ จากนั้นเมื่อเป็นหน้านี้นะคะ เลขที่ระบบจะรันให้เองอัตโนมัติค่ะ เลขที่อ้างอิง SI 0001/00003 วันที่เอกสาร 01 ขออภัยค่ะ 14/01/58 ค่ะ เดือนปีที่ยื่นภาษีจะระบุให้เป็นคลิกโอเคค่ะ ลูกค้ารหัสใส่จุดกด Enter ค่ะ เลือกไปที่บริษัทซัน108จำกัด คลิกเลือกค่ะ ยอดหนี้ขณะนี้0คลิกโอเคค่ะ จากนั้นให้มาที่รหัสใส่จุดกด Enter ค่ะ เลือกไปที่ M-01 ค่ะ คลิกเลือกค่ะ จำนวน 52 ลังค่ะ ระบุจำนวนสินค้าและหน่วยนับจำนวน 52 ลัง 1 ลัง เท่ากับ 1 ลัง คลิกโอเคค่ะ ราคาต่อหน่วยขาย 480 ค่ะ ระบุราคาสินค้าและอัตราแลกเปลี่ยน ราคาสินค้า 480 อัตราแลกเปลี่ยน 1 ราคาตามหน่วยเงินมาตรฐาน 0 คลิกโอเคค่ะ มูลค่านะคะ ระบบจะคำนวณให้อัตโนมัติคือ 24,960 ค่ะ จากนั้นมารายการที่ 2 เลยค่ะ รหัส ใส่จุดกด Enter ค่ะ ให้เลือกไปที่ M-04 ค่ะ คลิกเลือกค่ะ จากนั้นมาที่จำนวนค่ะ 18 ลังค่ะ ระบุจำนวนสินค้าและหน่วยนับจำนวน 18 ลัง 1 ลังเท่ากับ 1 ลัง คลิกโอเคค่ะ ราคาต่อหน่วยขาย 672 บาทค่ะ ระบุราคาสินค้าและอัตราแลกเปลี่ยน ราคาสินค้า 672 อัตราแลกเปลี่ยน 1 ราคาตามหน่วยเงินมาตรฐาน 0 คลิกโอเคค่ะ มูลค่านะคะ ระบบจะคำนวณให้อัตโนมัติค่ะ คือ 12,096 ค่ะ ต่อมานะคะ ยอดสุทธิ ระบบจะคำนวณให้เองอัตโนมัติค่ะ คือ 39,649.92 ค่ะ เมื่อคีย์ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้กด F10 หรือคลิกบันทึกค่ะ ลงบัญชีอัตโนมัตินะคะ ลูกหนี้การค้า 39,649.92 ค่ะ ขายเชื่อเครดิต 37,056 ค่ะ ภาษีขายเครดิต 2,593.92 ค่ะ ยอดรวมนะคะ ด้านเดบิตและเครดิตจะเท่ากันค่ะ คือ 39,649.92 ค่ะ เมื่อตรวจสอบข้อมูลว่าถูกต้องแล้วนะคะ ให้กด F10 หรือคลิกบันทึกค่ะ เมื่อขึ้นมาเป็นหน้านี้นะคะ ให้คลิกโอเคค่ะ ต้องการที่จะพิมพ์ไหมนะคะ คลิก Yes ค่ะ เราต้องการพิมพ์ invoice ขายเชื่อไปให้ลูกค้าพร้อมกับสินค้าค่ะ เมื่อขึ้นมาหน้านี้นะคะ คลิกโอเคค่ะ คลิก Print ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นใบกำกับภาษีสแลชใบส่งสินค้าสแลชใบแจ้งหนี้นะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เมื่อเราพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราคลิกออกค่ะ เมื่อขึ้นมาเป็นหน้านี้นะคะ กด Escape คลิกออกค่ะ กด Yes ค่ะ กด Escape คลิกออกค่ะ คลิก Cancel ค่ะ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ